สวัสดีครับ พบกับผมนาย Heyha อารมณ์ดี มาพร้อมกับข่าวเช้า ข่าวข่าว ข่าวด่วน ข่าวดี ข่าวดัง ทุกข่าวทันเหตุการณ์รอบด้าน กับสถานีข่าว Heyha Asean ดอท คอม เช้าข่าวด่วนอีกแล้วครับ
มาติดตามข่าวนี้กัน อาหลองเปิดใจแต่งเมียวัยสามสิบแปดปีไร้ปัญหา หลังสร้างความฮือฮาแอบซุ่มวิวาห์รอบสองไปกับน้องพิมพ์พิมพ์สุภักดิ์อินทรีย์สาวนอกวงการวัยสามสิบแปดปีจนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันของสังคมส่งท้ายปีที่ผ่านมาว่ามีเมียเด็ก ล่าสุดอาหลองหรือฉลองภักดีวิจิตรผู้กำกับละครชื่อดังวัยแปดสิบสามปีก็ได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า เคยเจอกับน้องพิมพ์เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว ความดีทำให้ตนตัดสินใจเลือกผู้หญิงคนนี้มาดูแลให้กำลังใจให้ความรักความอบอุ่นในการทำงานต่อไป ตอนนี้ตนเองก็อายุแปดสิบสามปีแล้ว ถ้ารอไปอีกคงไม่ทันการ หลังภรรยาเก่าเสียชีวิตก็ทำงานมาโดยตลอดไม่มีคนดูแลเลยลูกๆก็มีครอบครัวกันหมดแล้ว ตนก็อยู่คนเดียว ก็ได้น้องพิมพ์นี่แหละเข้ามาดูแลคิดว่าอีกฝ่ายให้ชีวิตทุกอย่าง ส่วนเรื่องลูก ต้องปล่อยตามธรรมชาติเพราะอายุเยอะแล้ว สำหรับเรื่องมรดกที่เป็นข่าวกันนั้นก็ได้เตรียมให้ลูกๆทั้งสามคน ขอยืนยันว่าการจดทะเบียนสมรสใหม่ไม่มีผลกับมรดก พร้อมให้ความยุติธรรมกับลูกๆและภรรยาคนก่อนแม่อย่างว่านะครับคนมีเมียเด็กตอบชัดเจนอย่างอาหลองนี้ แปดสิบสามปี เรียกว่ายังแจ๋ว